สวัสดีครับมิตรสหายชาวเพจทุกท่าน บ้านเมืองเรื่องต้องคิดตอนที่ 8 ก็ขออนุญาตว่ายังเป็นเรื่องโคลงเรื่องกลอนอยู่นะครับ พักผ่อนสมองกันสักนิดหน่อย โคลงกลอนวันนี้นี่ภาพนำนี่ คงเห็นนะครับว่าจะเป็นเรื่องของพระ คนไทยเป็นคนสังคมเล็ก มีวัดเป็นศูนย์กลาง นะฮะพระเนี่ยก็เป็นคนในหมู่บ้านทั้งนั้น เพราะนั้นผ่านเทศกาลงานประเพณีชีวิตประจำวัน ต่างๆเนี่ย คนกับพระ ก็มีโอกาสคลุกคลีกันเยอะ แต่นี้พระท่าน โดยทางนี้ก็ถูก ผูกมัดถูกตรึงอยู่ในกรอบของพระวินัยต่างๆแต่นี้คนมันใกล้กัน พระก็ถูก ชาวบ้านถูกคนเขานินทาไปเรื่อยๆมีเรื่องอยู่เยอะแยะนะฮะ เรื่องเล่าเรื่อง ขำขัน การนินทาพระจึงเป็น เรื่องปกติ ของชาวบ้านไทยๆ วันนี้ก็เลย จะคุยเรื่องนี้ครับ เอาอย่างเขาบ้าง เป็นกลอนว่าด้วยเรื่องนินทาเจ้ากู เจ้ากูนี่เป็นคำไทยเดิมนะครับหมายถึงพระนี่แหละมา ภาพนี้ให้ชัดขึ้น ภาพนี้นี่เป็นภาพโบราณนะครับพระตั้งวงตะกร้อ เป็นจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดปทุสารเมืองสุพรรณ ภาพพวกนี้ เขาเรียกว่าภาพกากนะครับคือไม่ใช่เนื้อหาหลักของภาพแต่ครูช่าง ท่านรักสนุกนะฮะชอบเขียน ภาพข้างๆเคียงๆขอบๆมีจะเป็นเรื่อง ขำขันเรื่องสารพัดเรื่องกินเหล้าเมายาจีบผู้หญิง เพราะฉะนั้นเรื่องพระนี่ก็เป็นการนินทาพระนี่ก็ไปอยู่ในภาพกากไม่ใช่น้อยนี่ครับก็วาด พระกำลังตั้งวงตะกร้อตะกร้อสมัยนั้นไม่ใช่ลูกหวายนะครับ ก็มีหางไก่แล้วก็มีอะไรคล้ายๆฝักบัวนะฮะถ่วงน้ำหนัก แล้วก็เตะกัน เอาภาพนี้มานำก็มีความหมายนะครับเป็นภาพเก่าเมืองสุพรรณ มีเรื่องนินทาพระที่เอามานำเรื่องคือสุนทรภู่นะครับ ท่านบวชอยู่วัดราชนัดดา แล้วปี 2374 ท่านบวชเป็นพระอยู่นะฮะแล้วก็เดินทางไป สุพรรณบุรี แล้วท่านก็แต่งโคลงนิราศสุพรรณ ตอนนี้ท่านผ่านตามท้องเรื่องท่านผ่านแถวแถวสามชุก แล้วพระ สุนทรภู่ท่านก็เห็นวัดนะฮะก็บอกว่าก็ให้จอดเรือเตรียมข้าวเตรียมของว่าจะไปเยี่ยม พระเยี่ยมวัดหน่อย พอไปถึง ก็ปรากฏว่า เจอนี่ เจอพระ กำลังตั้งวงตะกร้อกัน ท่านก็เขียนนะครับ บ่น ท่านบ่นว่ายังไง ท่านเขียนไว้ว่า ตะวันเย็น เหตุพระพร้อมล้อมวง ตีปะเตะตะกร้อตรงคู่โต้ สมภารท่านก็ลงเล่นสนุกคลุกแฮสมภารเตะด้วย <laughs> เข่าข้างต่างอวดโอ้อกให้ใจหาย หยุดกระกร้อล่อไก่ตั้งตีอัน จุดตะกร้อตีไก่ต่อนะครับ ผ้าพาดบาดเหล็กพนันเหน็บรั้งพนันกันด้วย ไก่แพ้แรกขบฟันฟัดอุบทุบเอ่ยสงสัยจะซัดกันด้วย เจ้าวัดตัดเรือตั้งแต่งเล่นเย็นใจ ท่านเซ็ง เสียเทียบ เสียเทียนเสียธูปซ้ำเสียศรัทธา เสียที่มีกมลมาโนดน้อม เสียดายฝ่ายศาสนาสมณะพระเอ่ย เสียหน้าตาหูพร้อมเพราะรู้ดูเห็น เสียหน้าเสียตาด้วยมาเห็นของพันนี้นะครับ เพราะนั้น <coughs> ผมก็เลย มีนิสัยชาวบ้านอันนี้ด้วยคือชอบเหล่พระนะครับ ถ่ายรูปไปเห็นหรือไปเห็นภาพมาก็เก็บสะสมไว้ ได้จังหวะก็เขียนกลอนประกอบ ก็เลยขอยกมาต่อ กับท่านสุนทรภู่สัก 5-6 ตอน ตอนแรกนะครับ วันนั้นเขาบวชพระกัน อันนี้เป็นเณรบวชใหม่นะครับเด็กๆ ตอนเพลเขาก็เอาของที่ญาติโยมมาเรียงเป็นแถวแล้วก็ให้ พระใหม่เณรใหม่เดิน แล้วก็หยิบของเข้าบาตรถือว่าใส่บาตรแล้ว ผมเลยอยู่เห็นภาพนี้ ไก่ทอดนะครับ ไก่ แมคโดนัลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ เณร เด็กเพิ่งมาเป็นเณรก็คว้าทันทีมีเณรอ้วนกับเณรผอม เณรอ้วนพระเณรอ้วนท่าทางชื่นชมนะครับเณรผอมก็รออยู่ ผมก็เลยแต่ง เณรกับไก่ทอด เณรอ้วนยิ้มอิ่มเอมเปรมแล้วกู ไก่ฟูฟูกรอบกรอบกูชอบหลาย เณรผอมจ้องชิ้นต่อไปให้เสียดายคงเหลือชิ้นอยู่ ไอ้ชิบหายชิ้นใหญ่ไปเสียแล้ว เอาอีกชุดหนึ่ง สมัยหนึ่งผมไป ทำงานเป็นเดือนๆอยู่ที่อีสาน ที่ไหนอย่าบอกดีกว่านะครับ มองแหงนขึ้นไปก็เห็นภาพนี้ เป็นกุฏิพระนะครับเห็นพระเจ้าตัวเหลืองผ้าเหลืองอยู่ท่านอยู่นี่แน่ แต่ตรงบานหน้าต่าง เขียนไว้ท่านก็คงเขียนละพระเขียนนะครับบอกว่ารักนิ้ม อ้าว ก็เลย คิดต่อ พระร้อน ร้อนรักนะครับ กุฏินี้ มีพระร้อนอาวรณ์รัก อาการหนักถึงเพี้ยนเขียนหน้าต่าง ประกาศรักหนักมากยากจะวาง โอ้น้องนางคิดถึงนักพี่รักนิ้ม นะฮะสาวนิ้มพระท่านคิดถึง ไปแถวเชียงแสนนะครับริมแม่น้ำโขง สบาย ก็เห็นหลวงพี่กับสาวนั่งใกล้ๆกันชมวิวทิวทัศน์ก็อิจฉานะครับ ก็เลยเขียน ว่ามันไม่น่าจะเหมาะนะยิ้มโขงนะครับ พระกับสาวกล่าวคุยกันมันก็ได้ แต่ต้องให้เหมาะกับเทศสถาน นี่หิมโขงโจงไปใกล้โรแมนซ์ เขาจะผ่านว่าหลวงพี่อีสีกา ครับ อันนี้ก็ที่เมืองแห่งหนึ่งผมไปมาอย่าให้บอกดีกว่านะฮะเมืองไหนไปตอนเช้า ไปรอซื้อปลาท่องโกนี่ก็เข้าคิวกันอยู่ ก็มีหลวงพี่มา ไม่ได้มาซื้อนะครับแต่วนอยู่ข้างหลังสาวเขาเนี่ยวนไปวนมา ท่านก็มองอยู่นั่นแหละดูตาท่านนะครับ ผมก็ ถ่ายภาพไว้ทันที ก็ เอาซะอีกชุด เลนะครับ ผู้สาวน้อยคอยท่าปาท่องโก พระสังโฆยืนเพลเหลข้างหลัง เหลือบบนล่างน้องหนูดูดีจัง เก้เก้กังกอดบาทไม่อาจเดิน นะฮะ นี่น่าจะเป็นภาพสุดท้ายนะครับ <laughs> ก็ อันนี้ไม่ได้ถ่ายเองนะ พระ เที่ยวงานกลางคืนนะครับยิง ปากกระป๋องยิงอะไรกันสนุกสนาน อีกรูปหนึ่งก็โทรศัพท์เฮฮา ภาพล่างนั่นอาจจะไม่ใช่พระก็ได้นะครับก็นำกระบวนการเมือง เขามีคำเรียกว่าการกระทำพวกนี้มันไม่เหมาะกับสมณะสารูป สมณสารูปพระวินัยใช้บ่มสมณะ ให้แผกกะเรื่องราวชาวบ้านเขา ให้ห่างไกลกิเลสชั่วเข้ามัวเมา ได้ตั้งเอาใจตนเข้าค้นธรรม ต้องครองตนให้ดีมีสารูป อย่าไปสูบเสพโศกโลกถลำ ชาวบ้านค้อนค่อนด่าว่าเวรกรรม ไม่หาธรรมคร่ำสนุกไม่ปลุกคน ครับ เรื่องพระเจ้าถูกชาวบ้านนินทาพระท่านประพฤตินู่นนี่ก็เป็นเรื่องคู่บ้านคู่เมืองทำกันจนตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ก็เป็นวิถีชาวบ้านแต่แน่นอนนะครับ อีกทางด้านหนึ่งพระปฏิบัติดี ก็เยอะแยะ นะฮะ ก็ทิ้งท้าย ด้วยรูปนี้นะครับ อ๋อ คำว่าขยายคำว่าโลกวัชชะนะฮะโลกตำหนิติเตียนมีมาแต่โบราณโบราณ นี่ภาพกากเหมือนกัน นะจิตรกรรมฝาผนังพระอุโบสถวัดมกุฏ นี่ไม่ทราบกี่รูปนะครับ โขกมาคลุกกัน ที่สำคัญคือ ล่อกัญชาด้วย สูบกัญชานี่นอกจากบ้องไม้ไผ่แล้วสมัยนู้นเขา สูบจาก กะลามะพร้าว ก็ได้นะครับเขาเรียกว่าตุ้งกา ในนี้ลูกดำๆเลยมีสองลูก แล้วกำลัง น้ำชาหรืออะไรก็ไม่ทราบ ครับเพราะฉะนั้น ยืนยันว่าเรื่องนี้มีแต่โบราณนะครับ แล้วแต่โบราณแน่นอนก็มีพระดีพระปฏิบัติดี ขอจบท้ายด้วย ภาพนี้ นะ หลายท่านคงนึกออก เจ้าประคุณพระอาจารย์นะครับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ป.ประยุตโต ดูกุฏิท่านนะครับ เรียบง่ายสมถะจริงๆเป็นนักศึกษานักคิด ครับเรื่องของ การนินทาเจ้ากูของผม ก็ คงจบแค่นี้คงไม่น่าจะถึงกับตกนรกนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
ขอให้เป็นเช่นเทียนการเรียนรู้